สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาตองแปดนะครับเจ็ดสิบเอ็ดวันแล้วเนาะก็อย่างที่ภาพนะครับเห็นก็คือว่าอันนี้เป็นแปลงล่างนะครับก็ข้าวเริ่มก้มแล้วเนาะอันล่างอันบนเริ่มเหลืองหน่อยๆแล้วอ่ามีพี่ๆอ่าคอมเมนต์มาถามต้อมนะครับอ่าเกี่ยวกับเรื่องของตัวยาไทอะมีท็อกแซมกับอิมิดาโคลพริดเนี่ย อ่าแตกต่างกันยังไงใช้แบบไหนคือมันมีหลายอย่างมากเลยนะสองตัวเนี้ยคุณสมบัติอะคล้ายๆกันนะครับแต่ อ่าหมายถึงว่าอายุที่เราฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะเดี๋ยวต้อมจะมาแนะนำเนาะโครงสร้างที่ไม่เหมือนกันถึงแม้จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยแต่โครงสร้างอ่ะต่างกันนิดหน่อยนะครับอย่างที่ต้อมบอกก็คือบางแมลงก็อ่าเขาเรียกว่าไวต่อไทอะมีท็อกแซมนะครับหรืออ่าขณะที่แมลงบางตัวกินอิมิดาโคลพริดก็ก็มากกว่าเหมือนว่าก็ตายเร็วกว่านะครับคือการดูดซึมเนี่ยต่างกันนะครับไทอะมีท็อกแซมเนี่ยกระจายตัวได้เร็วกว่านะครับอ่าแล้วเขาจะส่งไปทั่วลำต้นผ่านท่อน้ำเลี้ยงและอาหารนะครับเหมาะกับอ่าแมลงที่อ่าดูดน้ำเลี้ยงนะครับเช่นพวกเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งในช่วงแรกอ่ะในช่วงข้าวเล็กอ่ะเราฉีดไอตัวที่ว่ากำจัดเพลี้ยไฟอ่ะไอตัวเนี้ยดีกว่าไทอะมีท็อกแซมตัวนี้นะครับส่วนอิมิดาโคลพริดเนี่ยจะซึมได้ช้ากว่าแต่จะควบคุมแมลงที่เคลื่อนไหวได้น้อยหมายถึงว่าพวกอ่าเพลี้ยอ่อนเพลี้ยจักจั่นนะครับหรือเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาอยู่ในระยะที่ว่ายาวนานนะอิมิดาโคลพริดนะครับระยะในการออกออกฤทธิ์เนี่ยมันแตกต่างกันนะครับส่วนไอที่ต้องบอกคือไทอะมีท็อกแซมอ่ะเกี่ยวกับเรื่องของเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งนะครับแต่ถ้าเป็นอิมิดาโคลพริดเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องเพลี้ยอ่อนเพลี้ยที่เคลื่อนไหวช้าๆก็คือเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยอ่อนเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับไทอะมีท็อกแซมมาออกฤทธิ์ได้เร็วนะครับเหมาะกับแมลงที่อ่าระบาดได้เร็วหมายถึงระบาดได้แบบเหมือนว่าวันต่อวันได้ไวนะครับส่วนอิมิดาโคลพริดเนี่ยจะออกฤทธิ์ได้นานกว่าเหมาะกับแมลงที่อยู่เหมือนแบบว่าอยู่นานๆเราอยากฉีดให้มันคุมได้นานๆนะก็เป็นอิมิดาโคลพริดนะครับคือตัวยาสองตัวนี้อ่าต้องบอกว่าเขาคล้ายกันมากเลยนะครับส่วนจะไปเลือกยี่ห้อไหนอันนี้ก็เดี๋ยวต้อมจะปักลิงก์ไว้ให้หรือพี่ๆน้องๆลองไปสอบถามอ่าทางตัวร้านดูได้นะครับว่าอ่ามีตัวยาตัวนี้ไหมจะอ่ากำจัดอะไรถ้าเป็นเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งเนี่ยต้อมแนะนำให้เป็นไทอะมีท็อกแซมนะครับแต่ถ้าเป็นเพลี้ยกระโดดนะครับหรือช่วงที่ว่าข้าวตั้งท้องหรือช่วงอ่าก่อนจะตั้งท้องเนี่ยมันจะโดนเกี่ยวกับเรื่องของเพลี้ยจักจั่นนะสี่สิบวันเนี่ยเพลี้ยอ่อนเพลี้ยจักจั่นแล้วเพลี้ยกระโดดเนี่ยเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยจะระบาดหนักในช่วงข้าวตั้งท้องกับช่วงข้าวเหลือง อันนี้ก็ลองไปพิจารณาดูเนาะเพราะว่าต้อมอ่ะอ่าจะสาจะฉีดสารแต่ละตัวเราก็ต้องศึกษาก่อนถูกไหมครับเพราะว่าบางทีเราฉีดไปแล้วเนี่ยเขาคุมไม่อยู่อ่าเขาคุมไม่อยู่นะครับไทอามีทอกแซมเนี่ยเขาออกอ่าฤทธิ์ได้เร็วกว่าเหมาะกับแมลงที่เขาเรียกว่าระบาดเร็วหมายถึงว่ากินไวอยู่ไวนะครับเราเอาตัวนี้นะครับแต่ถ้าอ่าอิมิดาโคพิดเนี่ยเหมาะกับแมลงที่เขาเรียกว่าอยู่กันนานๆไปเลยเราก็ฉีดแล้วมันจะได้คุมได้นานนะครับตรงนี้ก็ลองไปเลือกหาซื้อดูเอานะครับว่าจะอ่าเลือกซื้อตัวไหนเนาะเพราะว่าตอนนี้ อ่าเป็นช่วงที่ข้าวเริ่มจะออกกันนะครับส่วนใหญ่นะจะโดนเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลแต่ในฤดูกาลนี้ฤดูกาลนี้คือหนาวเพี้ยกระโดดพวกนี้เขาจะไม่ค่อยมารบกวนนะครับเขาจะเป็นพวกเพี้ยไฟในช่วงสามสิบวันเอ้ในช่วงประมาณ อ่าฉีดยาคุมนะครับประมาณ เจ็ดถึงแปด วันถึงสิบวันประมาณนี้ช่วงแรกจะโดนเพี้ยไฟแล้วพอมาช่วงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วันเนี่ยจะเป็นเพี้ยจักจั่นนะครับบางแปลงก็จะโดนแต่ในฤดูกาลนี้หนาวเพี้ยไม่ค่อยรบกวนนะครับจะเจอก็คือเกี่ยวกับเรื่องของแมลงบัวนะครับหนอนชอนใบหนอนกอนะครับในช่วงนี้จะเป็นช่วงนี้นะครับถ้าเป็นฤดูกาลอื่นอาจจะอ่าไม่ค่อยเจออะไรแบบนี้นะครับก็วันนี้พามา อ่าแนะนำนะครับเท่าที่ต้อมได้ศึกษาหรือได้ฉีดมาได้อ่าเขาเรียกว่าทดลองใช้มานะครับคือไทอะมีทอกแซมอ่ะไอตัวเนี้ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเพี้ยไฟเพี้ยแป้งนะครับมันมันแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆเนาะส่วนอิมิดาโคพิดเนี่ยต้อมจะอ่าแนะนำให้ฉีดเพี้ยอ่อนเพี้ยจักจั่นนะครับแล้วก็เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยครับเพี้ยจักจั่นนี่เป็นเพี้ยจักจั่นที่ว่าจะลงตัวเขียวๆครับเขาจะลงในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ วันอยู่ประมาณนี้ที่ต้อมเคยโดนนะมันก็จะมีตัวยาที่แตกต่างกันออกไปก็ลองไปสอบถามทางร้านดูได้นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะพามาดูแปลงนาตองแปดแล้วก็มาอธิบายตัวยานะครับอ่าไทอะมีทอกแซมกับอิมิดาโคพิดนะครับ เงื่อนไขใกล้ๆกันแต่การใช้มันแตกต่างกันนะครับก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากพี่ๆนะครับน้องๆฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของอ่าฉีดฮอร์โมนรับก้มเห็นพี่ๆเข้ามาคอมเมนต์ว่าใช้ฮอร์โมนตัวไหนต้อมอ่าปากเบอร์โทรของลุงตีไว้แล้วนะครับเข้าไปสอบถามลุงเขาได้เนาะฮอร์โมนนะครับหรือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามทางคอมเมนต์ข้อความต้อมได้เลยหรือไปเป็นกำลังใจให้ลุงตีตะวันแดงกับคู่หูเกษตรในช่องทางของ YouTube ด้วยนะครับขอบคุณครับ